ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้จะพาคุณผู้ฟังลงไปที่นราธิวาสครับไปทำไมที่นราธิวาส ไปติดตามเรื่องราวของการต่อยอดจากต้นกระจูดเนี่ยนะครับต้นกระจูดเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่เราได้ยินชื่อกันบ่อยๆนะเขาเอามาถักมามาสานกันเป็นภาชนะต่างๆมากมายเหมือนกันและอีกหนึ่งชนิดที่สามารถทำได้ ก็คือทำเป็นหลอดดูดครับเป็นหลอดดูดรักโลกนะครับเป็นหลอดดูดรักโลกที่ทำมาจากต้นกระจูดนะครับมันช่วยได้เยอะทีเดียวเหมือนกันทั้งรักโลกรักธรรมชาติแล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับและที่สำคัญครับมันยังสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยเหมือนกันนะครับพาคุณผู้ฟังมาติดตามเรื่องนี้ครับเรื่องของการต่อยอดต้นกระจูดเป็นหลอดดูดรักโลกนะครับเป็นอย่างไรต้องถามท่านนี้ครับคุณศุภากรบุรินทร์ชาติครับผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการบริษัทนาราวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณศุภากรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผม
ครับ ผมศุภากรครับ
ครับคุณศุภากรผมเกริ่นคุณผู้ฟังว่าวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปที่นราธิวาสเพราะว่าเราเริ่มต้นกันที่นั่นนะ
อ๋อยินดีเลยครับ ครับ ใช่ครับ
ผมต้องถามอย่างนี้คือพอพูดถึงต้นกระจูดเนี่ยนะคุณศุภากรปกติเราก็จะนึกถึงถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีนี่จะคุ้นหน่อยคือเอาต้นกระจูดเนี่ยไปตากแห้งแล้วมาถักมาสานกันทำเป็นภาชนะเป็นกระเป๋าเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่เราไม่ได้นึกถึงว่ามันมาเป็นหลอดได้ยังไงเอออันนี้อันนี้ต้องเริ่มถามตรงนี้ก่อนเลยครับที่มาที่ไปจากการขยับมันต่อยอดมันจากต้นกระจูดที่ที่ดูเหมือนแบบทำอย่างอื่นเนี่ยไม่ไม่น่ามาเกี่ยวอะไรกับหลอดเลยนะแต่มันเป็นหลอดที่ใช้ในการดูดน้ำได้
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ โอเค ก็ต้องเรียนเริ่มต้นอย่างนี้เลยครับว่าตัวต้นกระจูดเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นวัชพืชเป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นวัชพืชที่อยู่ในป่าพรุนะครับ
อ่าอ่า ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาอะไรออกมาทำเลยเนี่ย ในหน้าแล้งเนี่ยนะครับ
อืม
พอมันแห้งๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเชื้อไฟครับ ที่เราเคยได้ยินเรื่อง
อืม
ไฟไหม้ป่าพรุอะไรลามไฟกันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ก็มีตัวเนี่ยมันเป็นเชื้อไฟนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็พระราชสวนีของพระบรมราชชนนีหลวงเนี่ยนะครับ ท่านก็อยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยได้เอาออกมานะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มาทำเป็นงานสานซะ
ครับ
นะครับ ทีนี้อ่าก็มีกลุ่มที่ทำงานสานอยู่ละ ทั้งเป็นกระเป๋าเป็นหมวกอะไรเหล่านี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยต้นที่เขาต้องจะใช้มาใช้เป็นงานสานเป็นงานหัตถกรรมเนี่ยครับ
อืมอืม
ต้องใช้ต้นเล็กๆเนาะ เพราะว่ามันจะได้แน่นๆไงฮะลายจะได้ออกมาสวย
อืม อ่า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 
ทีนี้พอมันมีต้นใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะเหลือใช้ครับ
อ่า
เราก็เลยอ่าตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่าเออมันมาทำเป็นหลอดดูดได้นะเอ่อโดยก่อนหน้านี้ผมก็เริ่มทำมาจากหลอดต้นข้าวนะครับ ทีนี้พอดีว่าข้าวเนี่ยเวลาเก็บเกี่ยวมันก็จะเก็บเกี่ยวพร้อมกันทั้งฤดูกาล
อืม ครับ
เอ่อก็เลยมามองว่าเออจูดเนี่ยก็เอามาใช้ได้ครับ แล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีเอ่อดีดีกว่าต้นข้าวในบางประการด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มีพื้นที่อยู่เยอะเลยนะครับที่เป็นเอ่ออยู่ในส่วนของป่าชุมชนที่ทางรัฐเองเนี่ยทางจังหวัดก็ต้องการให้เอาออกมาเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าในฤดูกาลถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม ครับ อ่า ครับ
ก็เลยเรียกว่าก็เลยมาตั้งฐานในการผลิตอยู่ที่นี่เลยครับครับ
อืมแปลว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยโดยตัวมันก็มีลักษณะคือผมผมผมนึกภาพต้นข้าวออกคือมันจะกวงๆเป็นท่อนขึ้นมาใช่ไหม ไอ้ต้นกระจูดเนี่ยมันพอเป็นท่อนใหญ่ที่เอาไปจักสานก็ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยแน่น
ใช่ครับ
แต่ว่าไอ้ความกลวงของมันเนี่ยมันก็เป็นช่องที่สามารถมาทำเป็นหลอดดูดน้ำได้เลย
ครับ
อันนี้โดยโดยคุณสมบัติของมันนะ
ใช่ครับ
แต่ปัญหาของมันก็คือ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
มันเอามาใช้ได้เลย หมายถึงตัดปุ๊บหลอดดูดได้เลย หรือมันต้องผ่านกระบวนการก่อน
<laughs> ครับจริงๆก็อย่างนี้ฮะเมื่อเมื่อก่อนเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ชาวบ้านเองเนี่ยก็เรียกว่าใช้ตัดแล้วก็เอามาดูดกันเลยเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าช่วยแก้เรื่องพิษไข้อะไรเหล่านี้ได้นะครับแต่แน่นอนล่ะมันก็อาจจะมีกลิ่นหญ้ามีอะไรอยู่ซึ่งผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋อ
ทีนี้กระบวนการที่เราได้ผ่านการวิจัยนะครับจากสามสถาบันศึกษาเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
ก็ช่วยให้กระบวนการฆ่าเชื้อนะครับกระบวนการทำความสะอาดกระบวนการแปรรูปเนี่ยทำให้หลอดเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีนะครับ
อืม
ดียังไงก็คือว่ามันสามารถจะจัดเก็บเนี่ยในเชลฟ์ไลฟ์ได้เกินหนึ่งปี
อืม
นะครับอันที่สองก็คือว่ามันไม่มีกลิ่นไม่ไม่ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มเนี่ยมันสูญเสียไปนะครับ
ครับ อืมอืม
อันที่สามก็คือมันสามารถที่จะใช้ทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นได้เกินกว่าสามวันนะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยทีเดียว
อ๋อ อืมอืม
ถ้าเกิดว่าผู้บริโภคเนี่ยครับเคยมีประสบการณ์จากการใช้หลอดทางเลือกเนาะนอกจากหลอดพลาสติกแล้วเนี่ยครับ
ครับ อืมอืม ครับ
เราอาจจะเคยใช้หลอดกระดาษอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า
ปรากฏว่าหลอดกระดาษเนี่ยเราใช้ไปไม่ถึงสิบห้านาทีหรอกครับเดี๋ยว
ถูกครับติดปากเลยครับ
เปื่อยเดี๋ยวยุ่ยละ ใช่ไหมฮะครับผมก็อาจจะไม่พึงพอใจกันแต่ว่าในหลอดประเภทนี้ครับที่เป็นหลอดหญ้าเนี่ย
อ่า
สามารถจะใช้งานต่อเนื่องได้ถึงสามวันเลยทีเดียวนะครับ
โดยที่โดยที่ไม่เป็นผงผงเศษเศษอะไรออกมาเลย
ครับโดยที่ คุณสมบัติเดิมโดยที่ไม่ฟีบไม่ใช่ครับไม่ฟีบไม่ไม่ย่นไม่อะไรทำนองนี้นะครับ
อ่า ครับ
ครับ
เล่ากระบวนการได้ไหมครับคุณศุภากรคือแปลว่ามันต้องผ่านกระบวนการที่เช่นต้องไปมีการแปรรูปมันแล้วก็ต้องไปฆ่าเชื้อมันแปลว่ามันต้องผ่านกระบวนการที่เหมือนเหมือนจะจะต้องเป็นเป็นกระบวนการโรงงานหรือเปล่าหรือจริงๆในอุตสาหกรรมครัวเรือนสามารถทำได้
ครับ ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับเราก็เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ
ครับ อืมฮึ
เราก็มีการแบ่งงานกับเกษตรกรกับชาวบ้านแหละครับ
ครับ
นะครับงานของเกษตรกรก็คือว่าเราก็ไปสอนให้เขาใช้วิธีการถอนต้นกระจูดเพื่อจะรักษาต้นกระจูดเนี่ยให้มันเติบโตได้ได้ไวนะครับแล้วก็สวยสวยงามแทนที่เขาจะไปตัดนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาทำกระบวนการขั้นต้นครับก็คือการเอามาล้างผิวแล้วก็ตัดในจำนวนขั้นต้นก่อนนะครับ
อืมฮึ
เราก็จะมีกล่องภาชนะไปให้เขาเป็นกล่องสุญญากาศนี่แหละครับซึ่งจะจัดเก็บได้กล่องนึงเนี่ยหกร้อยหลอด
อ
นะครับ
ื
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาจะได้อยู่สิบสตางค์ต่อหลอดครับครับก็เป็นเป็นรายได้ที่ถูกแบ่งปันมาให้กับผู้หาก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมนะครับ
ม อ๋อ ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ดูแลอยู่ทั้งหมดสี่สิบหกหมู่บ้านด้วยกันนะครับ
โอ้ไม่น้อยนะ
ก็เรียกว่านั่งทำอะไรดูดูทีวีไปก็นั่งตัดไปด้วยอะไรเงี้ยเพลินๆก็สร้างรายได้ไปด้วยนะครับ
เออเออ ครับ
ครับ
เอ๊ะอย่างอย่างอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นคือกระจูดมันเป็นวัชพืชเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นพอไปทำอย่างนี้มันมันกลายเป็นว่ามันต้องไปดูแลมันแล้วสิคือดูแลไม่ให้มันมันหมดไป
<laughs> ครับก็ทั้งทั้งจังหวัดนราธิวาสเนี่ยครับ
ครับ
เอ่อจะมีป่าที่เป็นต้นกระจูดอยู่เนี่ยทั้งหมด เก้าหมื่นหกพัน ไร่นะครับ
อื
ซึ่งซึ่งมีความเพียงพอที่จะใช้ไปถึงสิบปีเลยแหละครับ
ม โอ้โอ้
เพียงแต่ว่าเราก็เลือกในโซนที่เอ่อป่าป่าชุมชนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ท่านอนุญาตท่านอยากจะให้เราป้องกันการเกิดไฟป่านะครับ
อ่าอ่า
ก็มีการกำหนดให้ชาวบ้านไปรับจุดไหนจุดไหนมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อให้เกิดความยั่งยืนครับไม่ให้แบบแย่งกันไปเอาก็คือมีการนอกจากกำหนดจุดแล้วก็มีการกำหนดวิธีการในการถอนในการเอามาด้วยนะครับ
อืม อื
ครับ
มไอ้พวกนี้จะมีกระบวนการให้ความรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้
ก็เป็นการรักษาให้เขาได้ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ซึ่งเราก็เอาความรู้เหล่านี้ก็มาจากสถาบันศึกษาต่างๆที่เราก็ไปหาความรู้มานั่นแหละครับ
อืมอืม
นะครับ อ่าเสร็จแล้วพอชาวบ้านเนี่ยเขาได้ได้กล่องมาแล้วนะครับได้ได้หลอดสดมาเรียบร้อยเขาก็ส่งเข้ามาในโรงงานครับ
ครับ อืม
หน้าที่ของโรงงานก็คือว่ามาทำยังไงให้หลอดเนี่ยนะครับมันสะอาดถูกสุขอนามัยแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับ
ครับ อืม อืม
ก็คือมันก็จะมีกระบวนการในการเอามาล้างผิวทั้งภายในภายนอกนะครับ
ครับ
มาผ่านการตากการอบโอโซนผ่าน ยู วี แล้วก็การอบฆ่าเชื้อนะครับมีการ
อืม
sterilize ด้วยน้ำต้มนะครับ
ครับ
อ่ากระบวนการเหล่านี้ครับก็เลยทำให้เรามีการเข้าไปทดสอบในแลบหลายที่แล้วนะครับ
อืมฮึ
ก็จะไม่สามารถตรวจพบจุลินทรีย์อะไรหลงเหลืออยู่ได้เลยนะครับรวมืถึงไอ้พวกเอ่อ
อ ม
hazardous นะครับที่เป็นไอ้อะไรนะโลหะหนักอะไรเหล่านี้ครับหกอย่างก็ก็ไม่มีแล้วครับ
อืมฮึอืม ครับ
ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับก็เรียกว่าสะอาดมากมากที่จะเป็นคุณภาพในการส่งออกได้เลยครับ
อืม โอ้แต่นี้ต้องผ่านกระบวนการวิจัยด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ มีผ่านกระบวนการวิจัยครับร่วมกับสามสถาบันเลยครับช่วยช่วยกันได้หลาย
อืมอืม
หลายทางครับครับผม
ครับ เท่ากับเริ่มต้นจากชาวบ้านเราไปสอนวิธีการว่าจะไปจัดเก็บอย่างไรตัดอย่างไรขนาดเท่าไหร่นี่เสร็จกระบวนการชาวบ้านเสร็จก็รวมศูนย์กลับมามาที่เราเนี่ยแหละคือเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นในเชิงกระบวนการโรงงานที่จะทั้งอบแห้งทั้งฆ่าเชื้อโรคทั้งอะไรต่ออะไรเพื่อให้มันเสร็จสิ้นสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
รวมถึงต่อยอดไปการตลาดด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าถ้างั้นต้องเล่าต่อครับกระบวนการต่อจากนี้คือแน่นอนมันมันต้องมีองค์ความรู้พออบเสร็จเรียบร้อยเสร็จมันต้องไปเอ๊ะเราจะไปขายใคร
ครับก็ทุกวันนี้เนี่ยครับก็เอ่อเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยกังวลในเรื่องของความปลอดภัย
<laughs> อ่าฮะ ครับ
ในเรื่องของสุขอนามัยเนี่ยมากขึ้นเพราะงั้นก็จะมีเรื่องของการบรรจุซองเป็นแยกเป็นหลอดๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ใน ในประเทศเนี่ยครับก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นโรงแรมตามชายฝั่งทั้งหลายครับภูเก็ต
ครับ
กระบี่พังงาเหล่านี้นะครับจะเป็นลูกค้าหลักแล้วก็ร้านกาแฟบางบางรายนะครับที่อยู่ในกลุ่มที่เอ่อ
อืมฮึ ครับ
รักโลกเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับ ทีนี้เอ่อที่เรียกว่าลูกค้าเนี่ยตามชายฝั่งเนี่ยนะครับเขาชื่นชอบใช้กันเนี่ยก็เพราะว่าไอ้หลอดเหล่านี้ครับ
ครับ อืม
พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อถ้าถ้าเกิดเทียบกับประเภทอย่างอื่นเนาะอย่างเช่นไบโอพลาสติกเนี่ยเราใช้เสร็จต้องไปฝังกลบในดินเพื่อให้เขาย่อยสลาย
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าพอเป็นพืชธรรมชาติเนี่ยดื่มเสร็จแล้วเราไปโรยใต้ต้นไม้ได้เลยครับ
อื
มันก็จะกลายเป็นเป็นปุ๋ยให้ตามธรรมชาติเองและยังช่วย
ม ครับ
ลดการสูญเสียความชื้นของหน้าดินไปด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
ก็มันก็จะย่อยสลายของมันเองภายในสามสิบวันหลังจากที่มันอยู่ใต้ต้นไม้แล้วครับ
โอ้เร็วเหมือนกันเนาะสามสิบวันย่อยสลายได้เลย
ครับ ใช่ครับก็เป็นปุ๋ยอย่างหนึ่งครับก็เหมือนกับเราเอาฟางไปคลุมดินนะครับ
อืม ครับ
ครับครับ
เออ อันนี้อันนี้จะเห็นภาพเลยนะคุณศุภกรคือเรานึกถึงชายหาดที่ไปเมื่อไหร่เราจะเห็นขวดพลาสติกแล้วนอกจากขวดพลาสติกเราจะเห็นหลอดพลาสติกเนี่ยเกลื่อนไปหมดเลยซึ่งอันนี้ไม่มีสิทธิ์ย่อยสลายเลยถ้าอันนี้มันเข้ามาทดแทนได้มันสาสามารถลดไอ้ปัญหาเรื่องของขยะพลาสติกในท้องทะเลได้ไม่ไม่น้อยทีเดียวเหมือนกันเลยนะคุณศุภกร
ถูกต้องเลยครับแล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการจัดเก็บไม่ดีนะครับมันไหลลงไปในทะเลแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เราอาจจะเคยเห็นภาพที่เอ่อ อะไรนะหลอดเข้าไปทิ่มในจมูกเต่าอะไรเงี้ยนะครับที่
อ่า อ่าสัตว์ทะเล อ่า
อ่าที่ต้องไปดึงกันออกมาแล้วก็เอ่อไอ้หลอดเนี่ยนกทะเลนะครับเขาไม่รู้หรอกครับว่าอันเนี้ยคือคือหนอนทะเลหรือเปล่าหรือเป็นปลาหรือเปล่าก็ไปจิกกินแทนที่จะเอาอาหารไปให้ลูกกลับกลายเป็นว่าแม่ต้องตายเพราะว่าไปจิกเอาไอ้ตัวหลอดพลาสติกซะนะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า อืม
ทีนี้ ความโชคดีของไอ้หลอดแบบจากพืชอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยสามารถย่อยอาหารได้นะครับ
ครับ อืมอืม
อ่าปกติแล้วกระจูดเนี่ยวัวควายวัวควายน้ำนะฮะที่อยู่พัทลุงเนี่ยเขาก็กินอยู่เหมือนกัน
พัทลุง อ่าอ่า
ใช่ครับ
มันเป็นอาหารโดยธรรมชาติอยู่แล้วด้วย
ครับ ก็เป็นอาหารตามธรรมชาติใช่เขาก็สามารถย่อยอาหารได้ครับ
อืม
ก็เลยไม่เป็นอันตรายกับพวกพวกสัตว์เหล่านี้ครับ
ครับ
นะครับ
อ่าผมเปิดเข้าไปดูรูปใส่แพคเกจจิ้งมีกล่องสวยงามแล้วก็ใช้รูปแบบเป็นคือเป็นจากธรรมชาติเลยล่ะ ทีนี้
ครับครับ
มันก็แค่ไม่ใช่ขายในพื้นที่แน่ๆถ้างั้นแปลว่ามันต้องไปทดแทนกระบวนการการใช้หลอดพลาสติกในในทั้งประเทศได้ด้วยเหมือนกันเราขยายการตลาดตรงนี้อย่างไรครับ
ครับทุกวันนี้เนี่ยเรามีกำลังผลิตอยู่สองล้านหลอดนะครับ
อืม
ครับเอ่อตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยครับก็เป็นการส่งออกไปประเทศ เอ่อเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับก็มีมาเลเซียนะครับไปฮ่องกงออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์
อื ม ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็กำลังพูดคุยเพิ่มเติมกันอยู่โดยที่ก็มีทางศูนย์หน่วยราชการเนี่ยก็เข้ามาช่วยสนับสนุนในการที่จะเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ
ครับถ้าเทียบกันถ้าถ้าเทียบกันคุณศุภกรนิดเดียวคือสองล้านหลอดของเราเนี่ยส่งออกต่างประเทศมากกว่าขายในประเทศหรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ย เรา ครับครับ ใช่ใช่แต่ถ้าด้วยความตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับเราอยากจะแก้ปัญหาประเทศเราก่อน
เออเออ นั่นสิ
เราอยากจะอยากจะเชิญชวนนะครับให้คนในประเทศเนี่ยมามาหันกันมาใช้อะนะครับ
ครับ
ก็อยากจะดูแลประเทศเราก่อนแล้วครับก่อนจะไปดูแลเพื่อนบ้านเนาะ
เออ น่ะทางนั้นต้องถามตรงๆครับมันไปติดขัดตรงไหนมันถึงไปเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคในในสังคมไทยเนี่ยทั้งพ่อค้าแม่ค้าทั้งผู้บริโภคยังไม่ได้คือถ้าถ้าเห็นจากตัวเลขนะเราส่งต่างประเทศแปลว่าต่างประเทศให้การยอมรับกับเรื่องเหล่านี้รักโลกมากกว่าเราแล้วตอนเนี้ย
ครับ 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 ครับ
เออมันไปติดขัดปัญหาตรงไหนแล้วเราต้องไปรณรงค์แก้ไขกันยังไงดี
ใช่ใช่ <laughs> ครับ ก็ต้องเอ่อผมก็มีการทำเอ่อเป็น deep interview นะครับ เป็น market survey เหมือนกันครับโดยให้นักศึกษาเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย
ครับ อ่า
ก็เราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริโภคบ้านเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ซื้อหลอดกันเองหรอกครับ หลอดจะแถมมากับเครื่องดื่มนะครับ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่อืม
ครับ ไม่มีใครไปซื้อหลอดกัน
อืม
โอเค ทีนี้ ร้านค้าเองเนี่ยนะครับเขาเขาก็ต้องการลดต้นทุนเนาะ เพราะงั้นเนี่ยไอตัวราคาของหลอดเหล่านี้นะครับ
อืม ครับ
ของของเราเนี่ยราคามาคู่คี่กับหลอดกระดาษนะครับแต่แน่นอนครับเราไปสู้หลอดพลาสติกไม่ได้หรอกครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
หลอดพลาสติกวินาทีสองวินาทีเนี่ยเขามาได้สิบสอง cavity ในขณะที่เราเนี่ยอย่างเก่งตอนนี้นะที่ทำได้อยู่ก็เจ็ดวินาทีตลอดอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม โอ้
มันก็กำลังผลิตเขาสู้เขาไม่ได้ แล้วก็ด้วยต้นทุนการผลิตอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
แต่ว่าวันนี้เราสู้ หลอดกระดาษได้ ถ้าเกิดจะมาเทียบกันเรื่องหลอดทางเลือกนะครับ
อืมอืมอืม
ครับ ก็ถ้าเกิดร้านค้าเนี่ยมองเห็นว่า
ครับ
ผลกระทบด้านสังคมสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันมีมูลค่ามากกว่าไอ้ตรงที่ เราสูญเสียไปในการซื้อหลอดนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าเราเอาเอาตรงนี้มาเปรียบเทียบกันแล้ว แล้วก็ยังไงเนี่ยการใช้เลือกใช้หลอดจากพืชเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะมีคุณค่ามากกว่าแน่นอนครับ
อืม เพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆเลยคือเรื่องของต้นทุนราคาที่มันยังสูงกว่าหลอดพลาสติกอ่ะที่พูดกันตรงๆซึ่งส่วนนี้ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะแบรนด์ใหญ่ๆจะช่วยได้โดยการขยับเพิ่มอีกนิดนึงมันจะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคได้
ครับ ใช่ครับผมครับ ใช่เลยครับครับ
อ่านี่ต้องฝากกันนะครับ
จะต้องรบกวนด้วยครับ <laughs> ครับ
<laughs> เดี๋ยวช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้กันต่อนะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้ตอนตอนนี้ที่เราทำเนี่ยนะครับเอาเฉพาะหลอดก่อน
ครับผม
ขนาดที่เราทำดูเหมือนมีสองขนาดเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ราคาต่อกล่องอย่างอย่างขนาดสิบสี่เซนตอนนี้อยู่กล่องละแปดสิบบาท
ครับ ครับ
เฉลี่ยคือห้าสิบหลอดเนี่ยนะครับก็ก็ราคาสูงกว่าหลอดพลาสติกพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ขนาดยี่สิบเซนคือใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ใช่
อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบมีร้อยหลอดต่อกล่องเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันมีโอกาสเนี่ยที่ต้องถามเรื่องที่บอกเรื่องราคาคือมันมีโอกาสที่จะทำให้มันผลิตมากขึ้นเพื่อลดต้นทุนให้มันต่ำลงไปกว่านี้ไหมครับ
ครับ มีโอกาสครับมีโอกาสครับทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีทางหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าเข้ามาช่วยอยู่หลายส่วนด้วยกันเหมือนกันครับ
ครับ
ที่จะช่วยลดเวลามีเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยลดลดต้นทุนในการผลิตนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการสั่งในปริมาณมากเนี่ย
อ่า
ก็ก็ลดราคาส่วนเหล่านี้ไปได้อยู่แล้วครับ
ครับเพราะฉะนั้นชัดเจนตรงนี้ที่ถามนี้ชัดเจนคือเพื่อให้คุณพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยช่วยกันคือสั่งซื้อมากขึ้นต้นทุนมันจะลดลงถ้าจำนวนผลิตมันมากขึ้น
ครับ ใช่ ใช่ครับผมถูกต้องเลยครับครับ
<laughs> นะครับอันนี้ช่วยกันได้แล้วที่สำคัญครับคือมันกลับไปที่ต้นทางกลับไปที่รากฐานของชุมชนคือมันสร้างรายได้สร้างอาชีพกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยอันนี้จะ
ครับ
เหมือนกับทำให้ฐานรากของสังคมมันแข็งแรงด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับครับ
ครับ มันมีโอกาสขยับขยายต่อจากนี้ไหมคือตอนนี้สี่สิบหมู่บ้านแล้วมันจะต่อมากกว่านี้ได้ไหมขยายมากกว่านราธิวาสได้ไหม
อันนั้นก็เป็น ครับ ครับก็ตอนด้วยเจตจำนงที่ลงมาที่นี่ก่อนนะครับก็อยากจะเรียกว่าเอ่ออะไรครับนอกจากอย่างที่ท่านพิธีกรเรียนเนี่ยแหละครับอยากจะ
ครับ อ่าฮะ
สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่แล้วเนี่ย ส่วนสำคัญคืออยากจะสร้างสันติภาพและความมั่นคงให้กับชาวบ้านในสามจังหวัดชายแดนด้วยครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ในพื้นที่ตรงนี้รอบๆเนี่ยถ้าเกิดว่า ขยายเพิ่มได้นะครับก็แน่นอนแล้วครับความสงบก็จะมากขึ้นครับนะครับ
อืม อืม
แล้วก็
คือมันต่อยอดได้เยอะเลย
พื้น ใช่ครับใช่ครับในพื้นที่ถัดไปเนี่ยครับก็จะมีพลุพลเชงก็จะเป็นพื้นที่ที่เยอะอยู่เหมือนกันครับ
อ่า อ่าอ่า
ตรงนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ที่ชะอวดนครนะครับ
ครับ
ก็อาจจะมีการขยับขยายไปในตรงนั้นครับ
อืม
ครับ
จริงๆผมเห็นความหวังเหมือนกันนะคือจริงๆไม่เฉพาะแค่หลอดกระจูดจริงๆคือวัสดุจากธรรมชาติเนี่ยมีอีกหลายรูปแบบเหมือนกันใช้อะไรก็ได้ละต้นทุนอาจจะสูงกันหน่อยแต่ถ้าเราช่วยกันใช้เยอะมันช่วยลดปริมาณขยะจริงๆแล้วต้นทุนมันจะถูกลงกว่านี้และแน่นอนมันสร้างรายได้ได้ด้วยมากเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ผมกลับมามาอีกนิดนึงครับคุณ
ครับถูกต้องเลยครับ
ศุภากรครับ ถ้า ร้านค้าสนใจพ่อค้าแม่ค้าสนใจอยากได้โดยตรงเลยนะติดต่อกันอย่างไรหรืออยากได้รู้องค์ความรู้กระบวนการในการที่จะต้องไปทำกันจะต้องติดต่อตรงไหนในอย่างไรอย่างไรครับ
อ๋อครับมีช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยครับ
ครับ
นะครับตั้งแต่ Facebook เนี่ยนะครับ
อ่า
ก็จะเป็น หลอดรักโลกนะครับ Natural Straw นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ IG นะครับก็เป็นชื่อเดียวกันนี้เลยครับหลอดรักโลกนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ครับถ้าเกิดจะเข้าเว็บไซต์ก็ Nara Social Enterprise ติดกันเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
ครับ อ๋อ
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท นาราโซเชียลเอ็นเตอร์ไพรส์ ดอท คอมครับผมนะครับ
ครับ อืม
หรือถ้าเกิดว่าจะสอบถามโดยตรงเนี่ยครับก็สามารถที่จะโทรมาได้โดยตรงเลยครับ
ครับ อือฮึ
นะครับที่ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก ห้า เก้า ครับ
อ่า
สอบถามผมได้โดยตรงได้ตลอดเวลาเลยครับ
ทุกช่องทางนี่พอคุณศุภากรพูดปุ๊บเนี่ยผม
ครับ
search ปั๊บเนี่ย search คำว่าหลอดรักโลกขึ้นมาเลยครับแล้วผมเข้ามาที่หน้า
ครับ
Facebook หน้าเพจเนี่ยนะครับ
ก็ยังมีใน Shopee Lazada นะครับก็จะเป็น
อ๋ออ๋อ
ชื่อชื่อเดียวกันครับ
ครับอ่ะเอาง่ายๆ search ใน
ครับผม
Google มันตอบคำถามทั้งหมดของเราแค่นี้ก็ช่วยกันรักโลกได้แล้วนะครับแค่เปลี่ยนรสนิยมเปลี่ยนทัศนคติมันจะช่วยได้เยอะทีเดียวเหมือนกันให้กำลังใจนะครับคุณศุภากรเพื่อที่จะได้ต่อยอดขยับขยายมากกว่านี้ตอนนี้เราสี่สิบหมู่บ้านที่นราธิวาสอาจจะต้องขยับมากกว่านั้นเปลี่ยนทั้งประเทศได้
ใช่เลยครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับ
ในความหวังในอนาคตเลยนะ
ขอบพระคุณมากครับก็ตั้งใจอยากจะไปถึงจุดนั้นครับครับผม
ขอบคุณมากๆเช่นกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ